เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้จัก
โอ้ my god มันคืออะไร มันคือของเล่นอะไร
Today I am going to be talking about makeup or something.
วันนี้ผมจะมาพากย์เสียงเกี่ยวกับ
แต่งหน้าเป็นเพื่อนเจ้าสาว
คนเจ้าบ่าวก็ได้ กิ๊กเจ้าบ่าว รับรองว่าสนุกแน่นอน ฮิปฮอปวะฮิปฮอปฮิปฮอป
Okay. Okay.
รู้จักพี่คนนี้ไหมครับ
รู้จัก
รู้จักเหรอเขาคือใครอ่ะ
สวัสดีค่ะฟ้าษริกานะคะ
ไม่รู้แต่เพิ่งรู้จักตอนนี้ที่พี่ให้ดูเนี่ย
ก็วันนี้จะมาสอนแต่งหน้าในลุคแบบว่าไปงานแต่งงาน อาจจะเป็นลุคที่แบบสีชมพูชมพูเข้ามาให้ลุคดูแบบอ่อนหวานเข้ากับงานของเขาด้วยอะไรอย่างนี้
9 นาทีนี่ไม่ทำมามั้งงานแต่ง
ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าแต่งยังไง
Yeah, let's get started, man.
ขั้นตอนที่1ก็ครีมอะไรสักอย่าง
MAC คืออะไรอะ
สีขาว
เป็นครีมค่ะ หน้าผาก ตรงส่วนหน้าผาก
The second step.
เป็นคล้ายๆครีมเหมือนกันตึ๊ดตื้อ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 ตึ๊ด
And blend it out too.
ทำอย่างเงี้ย
ส่วนขั้นตอนที่3ก็
คอนอะไรอะคอนซีอะไรสักอย่าง
Concealer, concealer.
คล้ายๆลิปสติกไม่ได้ทาปากนะคะ ทาตรงใต้ตา
คอนเทนเนอร์ continue
นะคะ มันจะเนียนสวยเลย
ไม่บอกอะไรกันเลยเนาะ
ขั้นตอนที่4ก็อะไรอะ ดูไม่ออกมันคือแบบ
ขวดอีกแล้วครับขวดสีเนื้อครับน้ำตาลหน่อยๆแล้วก็เนื้อ
ก็ตรงแก้มอีกแล้ว
ตรงนี้
ตรงนี้ครับ แค่
แล้วก็ใช้มือ <laughs> เบลนออกมาเลยค่ะ
เอาถ้ามันมาขั้นตอนที่เท่าไหร่แล้วนะ
ก็เป็นขั้นตอนที่6ก็ทาเป็นแก้มทากับอะไรแล้วก็ทาทั่วๆหน้าค่ะ
เขาปาด
And like this. เสร็จปุ๊บเราก็จะทำคิ้ว
หน้าตาคล้ายปากกามากๆเลยค่ะสีเมจิกมันต้องแหลมกว่านี้
แล้วทาตรงนี้ครับตรงนี้
ทั้งสองด้านเลยนะคะ
ใช่เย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 ่ เฮ้ยนี่มันขั้นตอนที่โคกแล้วนี่หว่า เป็นแท่งสีเนื้อเหมือนดินสอแล้วครับ
ไม่ใช่ขาวมากนะคะ เป็นขาวแบบขาวผิวๆนิดนึง
แล้วทาตรงนี้ครับตรงนี้
ก็ใช้ไอตัวเมื่อกี้ก็ทา
MAC แล้ว
กล่องอะไรก็ไม่รู้สีดำ
เขาพัฒนาแค่ข้างบนอุ้ยขั้นตอน มาขั้นตอนนี้
แล้วก็จะเป็นแบบตารางแบบแต่มันเป็นสีสีแป้งๆแล้วก็ทาตรงบริเวณนั้นแต่สูงขึ้นมาอีกนิดนึง
ตามสีอีกแล้วฮีเลียมตึ๊ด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 
ต่อไปเขาใช้ช่องที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทาอย่างนี้ทั้งคืนวันทั้งคืนแล้วมั้งเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้เขาแบบทำอย่างเงี้ย
ต้องถลกตา อุ้ยเขียนตรงคนตาอีกโอ้โหยากฮะว่าทำไม่ได้
ทำแบบนี้แล้วก็ทาตรงนี้ค่ะ
น่ากลัวนิดนึง ก็ไม่เหมือนกันนะคะแต่เขาต้องทาให้มันเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
แล้วก็วาดขนตาข้างใต้ปลอมนะคะ
ขีดเป็นเส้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 น
โอ้โหหนูไม่รู้เกี่ยวกับไอ้เนี่ย แล้วก็คงจะใส่ขนตาปลอมแล้ว
หนูไม่ชอบติดขนตา
ใส่ลูกตา แปะ รู้สึกว่าตอนนี้เราจะกลายเป็นตุ๊ดแล้ว
แล้วก็เป็นแป้งอีกแบบหนึ่งเขาก็ทาเป็น ช่องชมพูแบบอ่อนๆนิดนึง
เขาใช้ อะไรสักอย่างที่เป็นผู้เป็นไม้ เหมือนที่เช็ดส้วมแต่มันอันเล็กกว่า ก็ทาในอวัยวะร่างกายอันหนึ่ง
แปรงทาทั้งสองด้าน 8. You want to use a brush.
เป็นแป้งแบบเป็นปุยๆ
คือเข้ามาอะไรสักอย่างที่หน้า
แล้วก็ทาหน้าปาก
And now you want to use your ring finger, ring finger, this ring.
ก็ทาปัดจมูกหน่อย
ตอนนี้ครับขั้นตอนที่9ครับเขาใช้พู่กันอีกแล้วครับพู่กันมันต้องใช้ทาสีนะไม่ใช่เหรอ
So for the highlight, it's gonna glow your face.
แล้วเราปัดแก้มอีกแล้ว
เขาบอกแล้วว่าเขาต้องทาทั้งวันทั้งคืนแน่นอนชัวร์ป้าฟันธงได้เลย
แล้วก็สเต็ปที่ 10 ก็จะใช้ลิปสติก
สีชมพูเหมือนหนูเลยอ่ะเหมือนหมูชัดๆ
And you want to put it on your mouth.
มัมมัม เสร็จแล้ว ก็จะสวย
เสร็จแล้วค่ะสำหรับ howto ลุคนี้
เป็นยังไงบ้างครับ
สวยไหมคะ
<laughs> พี่ๆคนที่มาดูเทปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ด้วยค่ะ
ไว้คราวหน้ามาฟัง
ผมสอนแต่งหน้าใหม่นะครับ
ต้องหนูไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย